สวัสดียามมื้อเช้าครับผม เช้านี้ แดดออกเช้าๆ ตรงหน้าเขียวตื้อ มีแต่หญ้าเต็มมะยะ ไก่น้อยกำลังเป็นหนุ่ม สี่เดือนคอกนี่เก้าโต คอกนี่สามโตห้าเดือนตัวแม่ตัวหนึ่ง นี่ตัวแม่ นี่ตัวเถิก ตัวเถิกแลนด้วยนะ ฝนบ่ตก สามมือแล้วครับ อยากให้มันตกลงแห้งๆตกบึ้มๆเลยมัน ท่วมสานี่ หญ้าสันว่าตัดนี่ก็โอ้ยจักอีหยังมาเนี่ย งูก็มีงูเห่าครับแถวเนี่ย งูเห่ากับตัวเงินตัวทอง มันก็ลอกก็หลายครับก็ลอกนี่มากินหมกม่วง เพิ่นเคยดักไปปล่อยแล้ว มันก็บ่หมดจักเที่ย บักพร้าวนี่บ่ยั่งบักพร้าวมันเจาะกินหมดแล้ว กระรอกมันบ่กินหมดหน่วยมันกินทีละนิดทีละหน่อย หล่นลงถิ่มหมดพวกผลไม้ มีไก่มาใหม่ลอยงามๆครับ ร้อยสองห้าสองหก นกพิราบ หลายครับนี่มันเสา รุ่นนี้สามเดือนงามครับรุ่นนี้ รุ่นนี้สามเดือน ไก่สามเดือนหลายครับ บักเท้าแดง นี่ก็ บักเยี่ย นี่ก็เยี่ยกันครับนี่ บักเงี้ยตัวนี้ล่องมึงแล้วครับนี่ ตีดีขนาด ลำใหญ่ แม่นตีเก็บ ร้อยประมาณตอนนี้อยู่ประมาณสองสี่ เยี่ยตัวนี้สองหาครับสองสี่สองหา ปั๊มมาแล้วเทียหนึ่ง บักแดงเข้าครับ อาทิตย์ว่างหัน ปั๊มมาแล้ว มาลำวงแล้วล่อสั่นครับ อาหัวยาครับตัวนี้ แล้วก็มาบักแดงบักแดงตัวนี้ว่าท่านได้ปั๊มครับล่องมึงสองนาทีเร็ว ขึ้นดีครับขึ้นปิ้วปิ้วดี แดงตัวนี้ แดงตัวนี้อยู่ประมาณสองสี่สองหาครับ ไก่ร้อยว่า บ่น้อยครับ แต่ว่าบางนี้จับแข็งขนาด มันมักไปซุ่มบักกันเนี่ยรอซุ่ม เจ็บก้อยอีกแล้ว ก็ตีดีมันสู่ไก่แล้ว อันนี้ก็ สองหาครับตอนนี้ร้อยสูงสูง นี่ครับสองตัวนี่ เป็นคู่กัน อันนี้อยู่สองหาสองหกครับเนี่ย จับแน่นจริงๆเลยตัวนี้ นี่สองตัวนี่เป็นคู่เกิดกัน เนี่ยบักแดงตัวนี้ครับเป็นคู่เกิด กับบักแดงตัวนี้ เนี่ย พอท่านเลยล่องครับ ใกล้หกเดือนเจ็ดเดือน นี่ครับคู่เกิดกันร้อยสูงสูงครับเนี่ย อันนี้ก็บักสาครับสาดำครับนี่ สาดำอยู่ประมาณสองสามครับตอนเนี้ย สองโลสามแต่ว่าสูงครับสองโลสามบางนี่ใส่สองหาบนละเนี่ย ไกลสูงร้อยสูงไปสองหาสองหกพอดีครับเนี่ย เนี่ย ครับบักนี่บักนี่อยู่ประมาณสองสามสองสี่ครับเนี่ย อันนี้ก็จะไปสองหา บัก เท้าแดงเนี่ยหางขาวเนี่ย เท้าหางขาวเนี่ยครับ ร้อยว่าต่ำกับร้อยสูงอยู่ แต่ตอนนี้มีแต่ร้อยสูงสูงครับ ร้อยโอเคเลย นี่ยังสี่ก็สูงครับนี่อันนี้ก็ไปสองหาแล้วสองหาสองหกแล้วครับ ร้อยงาม ร้อยกำลังเล่น คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะครับ อย่าลืมกด ติดตามกดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ได้เด้อครับผม ผู้ใดเข้ามามึงก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม